สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีที่ วันนี้ที่บางแสนนะครับ บางแสนนะครับ สามวันก่อนนะครับ ช่วงวันที่เอ่อยี่สิบเก้าหรือเปล่านะครับ ผมได้ รับผู้โดยสารท่านนี้นะครับ แต่ว่ามาส่งผมไม่ได้ทำคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ เขาก็ได้ติดต่อมานี่แหละคนละเจ้านะครับ กับท่านที่ผมมาส่งครั้งก่อนนู่นที่ว่า มาจากไต้หวันนะครับ ท่านนี้มาจาก แคนาดานะครับ เอฟ ซี ผมนี่ต่างประเทศก็เริ่มเยอะนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะประเทศโอ้หลายประเทศนะครับ ที่ผมได้มารับสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราก็มีนะครับ ลาวไทยพม่านี่ใช่หมดเลยนะครับ กัมพูชาก็มีนะครับ ต่างประเทศนี่เยอะเหมือนกันนะครับ ทางยุโรปอะไรเนี่ยที่เขามานะครับ ก็ท่านนี้เนี่ยนะครับแคนาดานะครับ ผมได้มาส่งไว้แล้วนะครับสองสามวันนะครับ มาจากต่างประเทศ และทีนี้นะครับ ผมก็ พี่พี่สาวเนี่ยเขาได้ติดต่อมานะครับ ตอนมารับในรับที่สุวรรณภูมินะ มาส่งนะครับ มาส่งตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมตีเปล่านะครับ มารับ พี่สาวท่านนี้นะครับ กับแฟนต่างชาตินะครับ กลับเข้าในเมืองนะครับ วันนี้นะครับ ผมออกจากบ้านมาก็นู่นแหละหกโมงเช้านะครับ นัดกันไว้แปดโมงนะครับ ผมก็วิ่งมาตามเรื่อยๆนี่แหละนะครับ กะคำนวณเวลาไว้แล้วนะครับ มาถึงนี่เจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงครึ่งเพราะว่าผมอยากจะไปดูน้ำทะลงทะเลบ้างนะครับ อ่า มาแต่ส่งพัทยาอะไรก็ไม่เคยได้ไปดูน้ำดูเลยไม่ไม่เคยได้เล่นนะครับ ก็เลยอยากจะเอาบรรยากาศเช้าๆนะครับ อ่าทางซ้ายเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาจะมีเอ่อ ตลาดทะเลด้วยนะครับ ถ้าเรามาหาดบางแสนเนี่ย หาดวรรณภาเนี่ยเอาง่ายๆนี่แหละ ตรงมาสุดเลยนะครับ สุดนะสุดหาดเลยนะ มันจะเป็นโรงแรมซีซีบลีดนะครับ อยู่อยู่ซ้ายมือนะครับ เฮ้ยพี่เขาเดินมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะใช่นะครับสองคนสองท่านนู่นนะครับนู่นนะครับเนี่ยนัดกันไว้แปดโมงนะครับ อันนี้เจ็ดโมงนะครับ เราเผื่อเวลาไว้ใช่หรือเปล่าวะเออใช่ใช่ใช่ครับ ใช่เดินมาแล้ว สวัสดีครับ พอดีเลย <laughs> ผมมาเผื่อไว้เครื่องชั่วโมงพอดีเลยเนาะ
บัดนี้ บัดนี้พ่อใหญ่เลาอั่นยืนเบิ่งเจ้าอยู่อั่นระเบียง
โอเคครับท่านผม ส่งพี่สาวเขาเสร็จแล้วนะครับ พี่สาวท่านนี้อยู่อำเภอจังหารนะจังหวัดร้อยเอ็ดกับผมแต่ผมนี่อยู่อำเภอโพนทรายที่พูดตั้งแต่ นะแรกๆนู่นนะครับ จังหารแก แกมานัดเพื่อนไว้เจอตรงนี้แหละที่นครชัยแอร์นะครับนั่งรถทัวร์ไปกับแฟนแกต่างชาตินะครับ ผมก็มาส่งนะครับ ผมจะไล่เลยทีนี้ตอนมาส่งเนี่ยผมคิดราคาเท่าไหร่แล้วก็ ตีเปล่าไปรับนี่คิดราคาเท่าไหร่นะครับ ผมไปรับพี่เขาสุวรรณภูมิเนี่ยไปส่งที่ บางแสนนะหาดบางแสนเนี่ย ผมคิดในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่าทางด่วนผมจ่ายเองนะ ค่าทางด่วนไปกลับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมจ่ายเองนะครับ และทีนี้ ขาผมตีเปล่าไปรับเนี่ยนะครับตีเปล่าไปรับที่บางแสนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าดึงเข้ามาส่งที่ นครชัยแอร์นะครับซึ่งจากสุวรรณภูมิเนี่ยมาถึงนครชัยแอร์เนี่ย ก็ประมาณ สามสิบห้ากิโลเนาะสามสิบห้ากิโลนะครับสามสิบห้ากิโลนะครับที่จริงเนี่ยผมคิดในราคาที่จาก บางแสนเนี่ยมาส่งที่สุวรรณภูมินี่พันห้า แต่ผมคิดพี่สาวเขา ในราคาพันห้าร้อยบาท ก็คือจาก ถึงแค่สุวรรณภูมิแหละแต่จากจากสุวรรณภูมิมาถึงนครชัยแอร์เนี่ยผมแถมให้พี่เขา นะครับแถมให้พี่เขาพี่เขาก็เลยให้ทิปผมอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับให้ทิปผมอีกหนึ่งร้อยบาทก็เป็นพันหกนะครับค่าทางด่วนนี่เราไม่ต้องขึ้นนะครับเพราะว่า รถไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็เวลาพี่เขาก็เหลือด้วยนะครับ พี่เขาขึ้นรถเนี่ย ก็คือ rate จากที่เราคุยกับท่านเนี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมงสบายมากนะครับผมจะคำนวณอย่างนี้แหละครับผมจะคำนวณเวลาไปรับ ไปส่งให้ผู้โดยสารนะครับให้ผู้โดยสารบอกผมมาเลยว่า ท่านจะนั่งรถกี่ เวลาเท่าไหร่ไปขึ้นรถนี่เวลาเท่าไหร่ต้องเช็คอินเวลาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือว่ารถทัวร์อย่างเงี้ย ผมจะคำนวณเวลาไปรับแล้วคำนวณเวลาวิ่งมา ถึงจุดที่ส่ง แล้วท่านจะได้ไม่ตกรถหรือว่าตกเครื่องนะครับท่านสอบถามผมมาได้เลยผมจะแนะนำให้นะครับก็คือแบบนี้เนี่ยพี่สาวเขาก็เน็ตเวลาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเผื่อไว้นะครับอ่าก็ขอบคุณพี่สาวนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านนี้ด้วยนะครับอ่าได้ใช้บริการแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับอ่ามาทางช่องช่องทาง YouTube นะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมหรือว่า ทุกท่านได้เข้าโทรเข้ามา อาสอบถามต่างๆนะครับท่านจะไปไม่ไปนี่เราไม่ได้ว่านะครับเราเอาความสบายใจของท่านนะครับผมก็มีหน้าที่แนะนำราคาให้ท่านฟังเหมือนเดิมนะครับท่านจะไปไม่ไปไม่ว่าอย่างเช่น สมมุติ ไปโคราชหรือว่าไปสระบุรีอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่พี่ท่านไปได้ก็โอเคแต่ว่าผมให้คำ location ไอสโลแกนของที่ไทยเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ของหายให้ได้คืนนะครับผมจะเน้นความปลอดภัยนะครับกับผู้โดยสารนะครับเน้นความจริงใจนะครับท่านมีน้อยมีมากไม่ว่านะครับลดนิดๆหน่อยๆก็ได้อย่างเช่นอ่ะ ถ้าเราจะพูดนะครับทำไมบางแสนมาสุวรรณภูมินี่มัน มันไม่ไกลทำไมมันแพง พันห้าอ่ะเราพูดจากใจเลย แล้วทำไม เรานั่งจากหมอชิดไป สุพรรณพันห้าเหมือนกันล่ะ อ่ะให้ท่านคิดง่ายๆนะครับบางแสนเนี่ยมันใกล้นะครับแต่ว่า มันมีค่าทางด่วนนะครับมันมีค่าทางด่วนนะครับให้คิดง่ายๆอย่างเช่นพัทยานี่ทำไมผมต้องคิด สองพัน หรือ พันแปดร้อย เนี่ยในเรทนี้ มันมีค่าทางด่วนนะครับพัทยานี่ก็คือ อ่อหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับสุดสายเลยนะครับลงพัทยานะครับจาก ด่วนลาดกระบังนะครับที่ผมเคยทำคลิปให้ดูเหมือนกันนะครับนี่คือข้อแตกต่างนะครับอย่างเช่นเราไปสระบุรีหรือว่าไป สุพรรณหรือว่าไปราชบุรีอย่างเงี้ยเราไม่มีค่าทางด่วนมันก็เลยอาจจะถูกกว่า อาจจะพันสามพันสี่อย่างนี้อาจจะถูกกว่านะครับผมคิดแบบนั้นนะครับผมคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เอาระยะทาง rate ของกฎมิเตอร์ ไปเปรียบเทียบกับราคาเหมานะครับ กับการเสีย การเดินทางตีเปล่าไปรับอย่างนี้นะครับแท็กซี่ไทยแนะนำเลยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมจอดอยู่หน้า มาส่งพี่เขาอยู่หน้านครชัยแอร์ใช่ไหมท่าน เขาเห็น <laughs> พวกพวกพวกแท็กซี่ด้วยกันที่เขาเป็นวินจอดอยู่ตรงนั้นพี่สาวเอาเงินให้ผมพันหก ผมมองหน้าผมเลย เขาก็บอกว่าไอ้นี่มันมาจากไหนวะ <laughs> คือเผอิญว่ารถแท็กซี่ไทยเนี่ย ไม่ได้ใส่โป๊ะตั้งแต่ไปต่อภาษีมิเตอร์แล้วนะครับไม่ได้ใส่โป๊ะนะเออนะครับถ้าถามว่าผิดกฎระเบียบขนส่งไหมผิดนะครับผิดนะครับแต่ทำไมได้อยากที่นะครับแต่เขาจับมาก็อย่าไปโวยวายเขาแล้วกันนะครับตามระเบียบของเขานะครับ <laughs> นะครับนะเอ่อท่านสอบถามอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับแท็กซี่ไทยนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศหรือว่าท่านได้ search เข้ามาดูแท็กซี่ไทยนะครับหรือว่าอ่า บางท่านนะครับติดต่อทางแชท ของแท็กซี่ไทยเนี่ย อ่าบางทีเป็นเบอร์ต่างประเทศใช่ไหมล่ะท่านท่านท่านไม่มีเบอร์เมืองไทยเพราะว่าส่วนมากบางบางคนนะไปทำงานนานๆอย่างเช่นไปเกาหลีหรือว่าไปอะไรต่างๆเนี่ย แล้วไม่มีเบอร์พอนั่งเครื่องมาก็ต้องมาเปิดเบอร์ในเมืองไทยใหม่นะครับถึงจะถึงจะติดต่อแท็กซี่ไทยได้อ่าแท็กซี่ไทยแนะนำนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศนะครับให้ไปติดตามแท็กซี่ไทยทางเพจด้วยนะครับเพราะท่านติดตามผมทางเพจเนี่ยท่านจะสามารถ แชทเข้ามาหาแท็กซี่ไทยได้นะครับแชทเข้ามาหาแท็กซี่ไทยได้ สามารถโทรหาแท็กซี่ไทยได้นะครับเพราะบางทีในอ่า YouTube เนี่ย แท็กซี่ไทยก็อาจจะไม่ได้อ่านบ้างนะครับอาจจะไม่ได้อ่านหรือว่านานๆมาเจอเนี่ยมันก็เลย เสียโอกาสที่เราจะได้คุยกันนะครับฉะนั้นแล้วท่าน ฝากท่านเข้าไปติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์ทางเพจนะครับโปรไฟล์ก็เหมือนกันนั่นแหละยืนหัวล้านๆใส่เก๊กใส่หมวกแท็กซี่สีเหลืองนั่นแหละก็ผมนั่นแหละนะครับท่านจะได้โอกาสนี้ท่านจะได้ติดต่อผมได้ง่ายกว่านะครับโอเคครับแท็กซี่ไทยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ทุกๆท่านนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับทำมาหากินโดยสุจริตนะครับไม่คดโกงผู้โดยสารนะครับสำหรับคลิปนี้ไทยก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ